สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาหกสามนะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็มาตกอีกแล้ว โอ้สีแดงเนี่ยของไผ่สีแดงเนี่ยของไผ่ เท่าใดนะ สี่หมื่นหนึ่งพัน สีขาวนั่นดิ คู่นี้ห้าหมื่น ขาวกับแดงนี่บ่ ขาวกับแดงนี่สี่ห้าหมื่น ขาวกับเหลือง ห้าหมื่นเอ็ดห้าร้อยห้าหมื่นเอ็ดห้าร้อยว่าสันขาวกับเหลือง โตโต โตขาวกับเหลือง ห้าหมื่นเอ็ด ห้าร้อย ขาวกับเหลือง อันนี้ของของต้อมควายซิงนะคะนี่ เมื่อกี้นี้ถ่ายควายวันนี้มาถ่ายงัว นางห้อยเพิ่น ผัวนางห้อยเมียนายห้อย ผัวนายห้อยเมียนางห้อย อันนี้ก็สี่หมื่น สี่หมื่นกว่า ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า สี่ นะคะ ที่เบอร์นายฮ้อย ต้อมควายซิ่งค่ะ ตัวใดอีกเนาะ ตัวใดอีก โอ้ตัวเหลืองฮะเด แม่ลูกฮะเท่าใดนะ ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้า แม่ลูก สีเหลืองอ๋องัวสีเหลืองก็มี โอ้สูงขนาดแม่ ห้าหมื่นห้า อันนี้ก็ของต้อมควายซิ่งคือกันค่ะ ต้อมควายซิ่ง สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า สี่ ค่ะ นี่ค่ะ ตัวใด ตัวใดอยากเข้ากล้อง ใส่ เอาคือสั่น
มันมันหนาวบ่ครับ
หนาวบ่
ลูกมาหัน
ห้องเท่าใดนะ
นี่บ่ครับ เอื้อสามสิบสองครับ
สามสิบสอง
แม่แดงนี่ม่านนะครับเด้อ
แม่แดงคะ
สมโตครับม่าน
สมโตมาแล้ว
ครับ
เออ
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสอง
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ ติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
สามเก้าเก้าเจ็ด
สามเก้าเก้าเจ็ด
นี่นะครับแม่นึง
ค้าไทย
ไงนี่บ้านนี่
ตัวใด
นี่ครับ
ตัวนี้บ่
ครับเจ็ดหมื่นครับตัวนี้
เจ็ดหมื่นตัวนี้
คุยโอ้คุยต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นโทรคุยต่อรองได้เจ็ดหมื่นสั้นตัวนี้ ที่เบอร์ในห้อยห้อยมวล ศูนย์เก้าสาม
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
สามเก้าเก้าเจ็ด
สามเก้าเก้าเจ็ด
เล่นะน้ำครับตัวหนึ่ง
ค่ะ
เล่นะน้ำครับ
นี่เละน้ำ
โอ้ย บาดเสียวดิ เตือนบัดโอ้จะมันหยอกแห้งเด้
ตัวเล่
ยังบ่ทันได้ขายจักตัวอยู่เล่นี่บ่ครับเอิ้นสี่สิบสามครับ
เล่เท่าไหร่เล่ สี่สิบสาม
คุยได้ครับ
สี่สิบสามเล่ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ในห้อยมวลศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามเบอร์ในห้อยมวนครับสี่หกเก้า
สี่หกเก้า
สามเก้าเก้าเจ็ด
สามเก้าเก้าเจ็ด
โทรคุยได้ครับ
โทรคุยต่อรองกันได้นะคะที่เบอร์นี้
ครับ ครับ
เบอร์ในห้อยมวลนะคะ
เอาซ้ำนี่แหละส้มนั้นมันขี้ไล่
คน ใส่สีไร
แมนเบิดนะครับ
แม่นบ่
ครับ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
อีแดงน้อยนี่ว่า เอิ้นสิบเก้าครับ
นี่บ่
แม่น้อยนี่ครับ
แดงน้อยนี่บ่
ครับ
โอ้หางคือเด้ <laughs> สิบเก้าว่าซั่นเบอร์เนาะตัวน้อย ตัวนั้นดิ
ตัวนั้นว่าเศร้าหกห้าร้อยครับ
เก้าหกห้าร้อยรายปีได้นะ
ว่าลูกแรกครับ
เอาลูกเล็ก
ครับ
มันบ่กินหญ้าบ่ซั่น
มันเขาจะเฮ็ดให้มันอืดๆหญ้าอยู่ครับ
โอ้
มันเลยบ่อ้วน
อึดหญ้าบ่เอาหญ้าอันอันนั้นให้กินเนาะหญ้าหวานเนาะหญ้าหวานให้กินนี่อ้วนเด้
แม่นบ่
มันสิเหลื่อมว่าซั่น หญ้าหวานนะ ให้กินมันจะเหลื่อม
แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงมันบ่โดดได้ยาก
เออ
จักเลี้ยงจั่งใด
ปล่อยปล่อยเลี้ยงตามทุ่งบ่
อ้อมหัวไว้
จะ อ้อมหัวไว้
หญ้าก็บ่เกี่ยว
เออ
จักสิกินหยัง
บ่ปลูก บ่ได้ปลูกหญ้าอันหวานให้กินหญ้าหวานให้กินมันสิอ้วนสิมันสิเหลื่อมได้ว่าซั่น เพิ่นว่า ควายหั่นเป็นไดควาย
อัน ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ทันได้ว่า
บ่ บ่ทันได้ว่า
เขาก็ถามอยู่ดอก
เด้
โทรมาหาสามสี่คนอยู่
ยังบ่ได้ว่าราคา
ก็เลยบ่ทันว่าบ่ทันว่าราคา
บ่ ยังบ่ทันได้ว่า
ยังแพงมันอยู่
ยังแพงอยู่
บัดห่าอันพอได้เลี้ยงเอาลูกมันนะ
โอ้
บัดห่ามันได้สิมาสมกับอันอยู่หน้าว่านี่นะ
นาวามาหยัง
บักกัน เพชรอุดรจูเนียร์นี่
เพชรอุดร จูเนียร์
เอาตัวละล้านนั่นเด้ ข้ามหน้าหวานได้ไหม
พานาวาบ่
เขาซื้อมาได้อุดรน่ะ
ซื้อมาจากอุดร
ลูกลูกเพชรอุดร
ไม่ใช่อุดร
ครับเขาซื้อมาล้านหนึ่ง
จักปีจักปีแล้ว
เฮ้ยกล้วย สิบ่สองปีนี่บ่
บ่ เอาอยู่อยู่บ้านไหน
เอาฟาร์มหน้าหวานนะฟาร์มกล้วยงามหน้าหวาน
อันนี้ยินแต่อันอันในบ้านเนี่ยเพิ่นไปเอามาแล้วเพิ่นเพิ่นก็เว้าอยู่แต่หากบ่ให้ไปเบิ่ง
โอ้ไปเบิ่งนะโอ้ใหญ่
วันนี้เขาเจ้าว่าหลายควายหลายได้เป็นฟาร์มค่ะว่าซั่น
กล้วยตัวนั้นน่ะตอนไปเบิ่งน้ำเล่าน่ะมัน แล้วว่าเราซื้อมาเก้าหมื่นแล้วว่ะ
เออ
ถ้าเบิ่งได้อีกสองปีแล้วว่ะ
บ่
บ่ทันฮอดสองปีซ้ำเราได้ขาย
บ่แล้วว่าบ่ เด้
เก้าห้าร้อย
สี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ห้าร้อย สี่สิบเก้าตัวนี้สัตว์ โอ้ยฝนกระตกแห้งเริ่มมาแล้วฝนก็แห้งแล้ว สี่สิบเก้าค่ะโอ้คือสูงแท้ ตัวเดียวบ่ สี่สิบเก้านี่
สี่สิบเก้า
ตัวเดียวบ่คะ ตัวเดียวนี่บ่
สี่สิบเก้าต่อได้
ต่อได้ แล้วก็ตัวตัวนี้ตัวทางหลังนี่
ตัวลูกสาว
ลูกสาว แยกดิ
แยกก็ได้
โอ้แยกก็ได้
สาวเก้าห้าร้อย
สาวเก้าห้าร้อยว่าซั่น เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองไอ้สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เฮ้ย ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เก้าสองหนึ่งสาม
เก้าสองหนึ่งสาม ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ห้อยยัง
พีพี
พี ห้อยพีนะคะบ้านใด
บ้านโน้นจะป่าหอม
นนจะป่าหอม อยู่ทางไหนนนจะป่าหอม
อยู่หนองแวงใต้
เลยหนองแวงใต้
อยู่หนองแวง
อยู่ทางทางวานอนบ่คะ
ครับผม
โอ้อยู่ทางวานอนนะคะ อยู่ทางวานอนคะอะไรคะ
ครับมาขายงัวเหรอครับ
ขายงัว งัวเพิ่นบ่
ไปเอาคือรถ
ขายแล้วบ่
ขายครับ
ขายแล้ว
ยังครับ
ยังไม่ขาย
อยากขายครับ
อยากขาย ขายแล้วค่ะ
ขายแล้ว
ลงแล้วนะคะนี่ลงแล้ว
เมื่อบ่
ค่ะ อยู่อำเภอวานอน
เดือน แม่มันน่ะแม่นม่านห้าเดือน
มานห้าเดือน โอ้มานห้าเดือนพอได้ค่ะตัวนี้โอ้ ผ่า
ปีศาจแดง
ค่ะ
ศพปีศาจแดง
ปีศาจแดง สมปีศาจแดงว่าสัน เดี๋ยว สมปีศาจแดงพอได้ มาในท้อง ถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์ที่บอกไปนะคะ เพิ่นแยกก็ได้ว่าซั่นเอาแต่แม่ก็ได้เอาแต่ลูกก็ได้ซั่นเพิ่นว่า
กับตัวนึงเอาตัวใดพอผมเอา ได้คนละสีตัวนึงได้สีตัวนึงได้
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้อัน สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปด ตัวนี้สี่หมื่นแปด
ลดให้อยู่ครับลดให้อยู่ เธอได้จังหวัดเธอได้จังหวัดเป็นตะเล่น ฮะ
<laughs> ลดหา
เอาข้ามห้าหมื่นจังหวัดลด
<laughs> สี่หมื่นแปดตัวนี้สิ ตัวนี้ห้าหมื่นสอง ตัวนี้ดิ ตัวนี้ห้าหมื่นสอง
ผมผู้จัก
เพิ่นห้องห้าหมื่นสองบ่อันนี้
ส่วนกล้อง
ส่วนกองได้ติโอ้ยไม่ลีมาหาหากองโอ้เหยียบ
ตัวข้างหลังเจ้าหาหมื่นแปด
ใส่ใส่ เพิ่นห้องบ่ห้าหมื่นแปด
นี่ตัวนี้
นี่บ่ห้าหมื่นแปด ห้าหมื่นแปด ตัวนี้ตัวขาวนี่ดิโอ้รุดเหรอ ขาวนี่ ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามตัวนี้ อันนี้ของในฮอยเล็ด ในฮอยเล็ดเบอร์โทร เบอร์โทรในฮอยเล็ด ผู้เดียวยังต่อรองกัน <laughs> ต่อรองกันเนี่ย ผู้ขายอยากหลายผู้ซื้อก็อยากได้หน่อย <laughs> อยากได้ถือ สีถึกถึกสิ งัวสีถึกถึก ไม่ดีตัวขาวมัน ฝนก็ตกอืมอัน มุม
เขาเขาเบิ่งวงยาบ่
ตัวนี้ก็ของนครแรดคือกัน เท่าไรก็ตัวนี้
สเจ็ด
สามเจ็ดตัวนี้สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมสามเจ็ด
เดี๋ยวครับพันต่ออยู่พันต่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เพิ่นต่อก่อนติ
ต่อคิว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  ต่อคิวต่อคิว
อัน
เดี๋ยวมันเอาจังกำมาต่อ
อันบอกเบอร์แน่โหทางโห
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หกสองสองเก้า
หกสองสองเก้าอันนี้หอยแรดบ้านเต่างอยนะคะสนใจทักมาได้นะคะนี่ที่ถ่ายไว้นะคะมีมีสี่ตัวเพิ่นเขาถ่ายเนาะ
ครับ
สามตัว
ตัวนี้ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดตัวนี้เลย อันนี้คือทักมาได้ค่ะที่นายหอยนะคะ สี่ตัว โอ้ตัวนั้นเอาและบ่ นั่นเอาและบ่ ได้ขายยักตัวแล้ว ค่ะอันนี้ค่ะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ราคาสี่หมื่นกว่าครับนี่
สี่หมื่นกว่า
แม่ม่านครับล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่ม่าน แม่ม่านบ่
ครับผม
โอ้แม่ม่านตัวนี้ซะ
ม่านแกซีออกแล้วครับนี่นุ่มเค็งแล้ว
ใกล้สิออกละ
ประกันม่านเลยครับตัวนี้
ประกันม่านเลยติ
ห้องสี่สิบแปดแล้วมงคายก็ลดลงมาครับ
สี่สิบแปด ค่ะสนใจทักมาได้ที่
ครับ
ที่เบอร์
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
เจ็ดเก้าศูนย์ห้าครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ห้า
ห้อยมองแล้วครับ
ห้อยหมองค่ะ
เอาห้อยครับ
ห้อยหมอง
นมยานมเข่งแล้วครับนี่
โอ้น้องเข่งแล้วพอดี
เขาละกลับแล้วครับฝนตก
ค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์นี้นะคะ ค่ะค่ะ ฝนตกแล้วฝนกสิกลับแล้วค่ะจ้าจ้า โชคดีค่ะ
ตัวนั่นมันตาย อีแดงเท่าไหร่ แดงตัวจักบาทเนาะ
ตัวนี้ของไผ่เนาะ
ของโจม ตัวนั้น เอาเอาสิบสองเจ็ดร้อยกว่าได้หมดตัว
สามสิบห้าครับ
เจ้าของบ่อยู่อันนี้เจ้าของบ่อยู่
เงี้ยไหม
แต่ที่ห้ามันห่วยมันไม่เป็นแม่หรอ
โอ้ยฝนก็เริ่มแห้งละ
แม่มัน
ผมได้ร้อยหนึ่งบ่ว้ายบ่ขาย
ต่อเก็บหมื่นไปแล้ว
โอ้ <laughs> จะขายโตเท่าไหร่
ไปสิบนะไปต่อสิบ
ว่าจักปีแล้วเนาะ ว่าจักปีแล้ว
ประมาณปี
ปีปลาย ปีปลาย ตัวเมีย เมียสาวโอ้ท้อง แม่สาว <laughs> แข้งขาใหญ่พอดีแม่สาว